ไม่ต้องบอกรักกันทุกวัน ไม่จำเป็นต้องมีวันไม่ต้องนั่งบรรยายว่ารักเราเป็นแบบไหน แค่มองตาก็คงเข้าใจ และไม่ต้องมีคำอธิบาย รักมันแสนสบายแต่เราเป็นเพื่อนกัน ไม่จำเป็นหรอกไม่ต้องพูดบ่อยไม่ต้องรอคอยรักได้ทุกวัน ใจที่ให้เธอมันเกินคำนั้น และเธอนั้น ก็รู้ดี ไม่ต้องบอกรักกันทุกวันและไม่จำเป็นต้องมีวันไม่ต้องนั่งบรรยายก็เราเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ confirm ว่า cancel งาน อ๋อ ค่ะเมย์ไม่โกรธค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่โกรธแต่ฉันอยากจะฆ่าแกเลยแหละ อะไร
คือเมย์ว่าสาวใส่ชุดนี้ไปเล่น MV ดีไหมอ่ะมันจะเหมาะกับสาวไหม
สาวนี่ แกอย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันตอนนี้ได้ไหมฉันจะฆ่าแกนะ ค่ะพี่อ๋อโทษทีค่ะไม่ใช่พี่ค่ะ ค่ะว่าไงนะคะ cancel งาน อ๋องั้นเมย์ขอเปลี่ยนใจนะคะ เมย์อยากจะฆ่าพี่อย่าให้เจอนะ สาว แกนะโตแล้วเลิกทำตัวเป็นเด็กได้ไหม
ทำตัวเป็นเด็กอะไรวะ ได้เมย์สาวไม่ทำตัวเป็นเด็กละ เมย์ว่าชุดนี้เหมาะกับยายไหม
สาวไม่ตลกเลยนะ เลิกทำตัวงี่เง่าได้แล้วถ้าไม่นะฉันจะเลิกคุยกับแก
น้องหนู แกว่าฉันใส่ชุดนี้ไปเล่น MV ดีไหม
ใส่เลยใส่เลย
เหรอเหมาะกับฉันแน่นะ
ใส่เลยใส่อีกสิถั่วงอกอ่ะ เอ้ยอย่าใส่ผักโรยสิ สาว
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันของฉันเนี่ยเครื่องมาอย่างเดียว ของฉันนะ
มันไม่แฟร์จริงๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ได้ค่ะ